เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่กำลังทำ cardio เพื่อลดไขมันและลดน้ำหนักแล้วมันยังไม่สำเร็จสักทีเพราะคุณกำลังทำแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเลิกทำแบบนี้ซะ หนึ่ง เริ่มจับลู่วิ่งเวลาที่เราเดิน ควรปล่อยแขนแกว่งตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าจะทำให้เพิ่มอัตราการเผาผลาญได้มากขึ้นและเพิ่มความเข้มข้นได้มากขึ้นนั่นเองถ้าหากว่าเราจับลู่วิ่งขณะเวลาที่เราเดินเนี่ยจะทำให้ความเข้มข้นของเราเนี่ยน้อยลงการใช้พลังงานจากไขมันของเราเนี่ยลดน้อยลงด้วยเช่นกันครับ วันนี้คุณลองพิสูจน์ดูก็ได้นะครับว่าระหว่างที่คุณจับลู่วิ่งขณะเวลาเราเดินกับไม่จับเลยและขณะเวลาที่เราเดินเนี่ยความเข้มข้นจะแตกต่างกันการที่ไม่จับลู่วิ่งขณะเวลาเราเดินเนี่ยจะทำให้ heart rate ของเราจะเต้นสูงมากก็จะทำให้เราสามารถ burn ไขมันได้มากขึ้นนั่นเองครับ บางคนใจร้อนเข้ามาฟิตเนสในวันแรกก็ปรับความชันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เหนื่อยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าคุณปรับความชันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไขมันของคุณเนี่ยยังไม่ลดร่างกายก็จะรู้แล้วว่าเวลาที่เราปรับความชันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นคือการ cardio หรือว่าการเผาผลาญขั้นพื้นฐานของคุณที่ควรที่จะได้รับนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักให้เร็วขึ้นลดไขมันให้เร็วขึ้นแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณก็ต้องไปเพิ่มความเข้มข้นถูกไหมแต่อย่าลืมว่าไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของลู่วิ่งบางเครื่องนะครับมันคือ maximum แล้วคุณเองเนี่ยจะเอาที่ไหนไปเพิ่มความเข้มข้นอีกยกเว้นว่าคุณจะต้องเพิ่มความเร็วซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่มความเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่าการเพิ่มความชันที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสูงมากแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออย่าเพิ่งใจร้อนในการปรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณควรที่จะค่อยๆเพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้นไปอาจจะเริ่มจากที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วคอยมอนิเตอร์ตัวเองอยู่ทุกอาทิตย์นะครับว่าในสัปดาห์นี้ร่างกายของคุณเป็นยังไงบ้างน้ำหนักของคุณลดไหมไขมันของคุณลดไหมถ้าเกิดว่าลดอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันช้าไปแล้วหรือว่าอยากจะเพิ่มความเข้มข้นอีกก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปก็ได้ครับผมอาจจะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้ครับการปรับความชันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเดินเป็นระยะเวลานานๆอาจจะหลายเดือนหรือหลายปีนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บที่หลังล่างแล้วก็ตึงน่องมากด้วยครับ เหนื่อยนะครับ ปั่นจักรยานไปเรื่อยไม่สนใจความเข้มข้นเลย <laughs> หากคุณเป็นคนที่เลือกจักรยานในการทำ cardio นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าการปั่นจักรยานที่เรามีการหมุนทุกครั้งแบบนี้นะครับแต่ละครั้งเนี่ยแรงมันไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ความเข้มข้นของคุณเนี่ยไม่เท่ากันนั่นเองครับแต่จะต่างจากลู่วิ่งที่ลู่วิ่งเนี่ยมันจะบังคับให้เราเนี่ยเดินความเร็วคงที่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นหากคุณเป็นคนที่ใช้จักรยานในการ cardio คุณต้องสนใจความเข้มข้นและมีสมาธิกับมันมากๆครับ วางมือถือ อย่าเพิ่งดูซีรีส์ตั้งใจปั่นนะครับ cardio แบบไม่สนใจความเข้มข้นเลย บางคนเนี่ยขึ้นเครื่อง cardio ก็จริงนะครับแต่ความเข้มข้นของคุณเนี่ยต่ำมากยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเดินไปเรื่อยเปื่อยเล่นมือถือบ้างนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณสักสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง heart rate ของคุณเนี่ยก็อาจจะเต้นอยู่ที่ร้อยกว่าๆซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะมีหุ่นแบบดาราในแบบ lean ๆอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้นะครับคุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยทำการ cardio หนักขนาดไหน heart rate ของเขาเนี่ยขึ้นไปแตะที่หนึ่งร้อย สามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อหนึ่ง session ในการเดินเครื่อง cardio นะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปข้อแรกคือ heart rate ที่มันแตกต่างกันแต่ระยะเวลาเท่ากันจะทำให้แคลอรี่เนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยถึงแม้ว่าคุณเนี่ยอาจจะใช้ลู่วิ่งเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ความเข้มข้นของคุณเนี่ยแตกต่างกันก็ทำให้แคลอรี่และการใช้ไขมันของคุณเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองครับผมต้องขอเตือนก่อนนะครับบางคนเนี่ยฝันใหญ่มากเลยเวลาที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาฟิตเนสนะครับทุกคนเนี่ยอยากจะมีหุ่นที่ lean เหมือนดารานายแบบใช่ไหมครับแต่ว่าคุณเองเนี่ยไม่ทำปัจจัยทุกๆอย่างเนี่ยให้เหมือนเขาแล้วคุณจะเหมือนเขาได้ยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ควรมีข้ออ้างคุณควรจะตั้งใจทำ cardio แบบตั้งใจจริงๆนะจดจ่อกับมันเลยความเข้มข้นที่เข้มข้นจริงๆนะครับ ทำ cardio เวลาเท่าเดิมความเข้มข้นเท่าเดิมทั้งปีทั้งชาติครับ การทำ cardio นะครับเวลาที่เท่าเดิมทุกๆ ครั้งในทุกๆวันร่างกายของคุณเนี่ยจะเกิดการชินนั่นเองบางคนเนี่ย cardio สามสิบนาทีห้าวันก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีถูกไหมครับแรกๆเนี่ยก็อาจจะลดไขมันได้ลดน้ำหนักได้ได้ดีมากๆด้วยแต่ผ่านระยะเวลาไปสักพักหนึ่งนะครับร่างกายของคุณเนี่ยเกิดการชินนั่นเองครับแล้วไขมันของคุณน้ำหนักของคุณก็ยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรที่จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นอาจจะเพิ่มจากระยะเวลายกตัวอย่างเช่นสามสิบนาทีเป็นสี่สิบนาทีห้าวันต่อสัปดาห์นะครับสี่ ห้าก็ยี่สิบกลายเป็นสองร้อยนาทีต่อสัปดาห์แล้วความเข้มข้นเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นแล้วถูกไหมครับแต่นี่ยังไม่รวมกับการที่เพิ่มความเข้มข้นในการเดินยกตัวอย่างเช่นจากเดินสี่เป็นเดินห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอย่างนี้ก็เพิ่มความเข้มข้นได้หรือบางคนอาจจะเพิ่มความชันจากสี่เป็นหกอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ ไม่เปลี่ยนรูปแบบในการ cardio เลยหากบางคนทำ cardio ในรูปแบบเดิมๆในทุกๆวันแล้วน้ำหนักและไขมันของคุณเนี่ยยังไม่ลดคุณควรที่จะสลับเครื่อง cardio บ้างหรือว่ารูปแบบการ cardio แบบอื่นบ้างยกตัวอย่างเช่นวิ่ง elliptical ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำ เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการพัฒนาในหลาย ๆ รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น heart rate หรือว่ารูปแบบการ cardio หรือการใช้กล้ามเนื้อที่มันไม่เหมือนกันซึ่งมันส่งผลในการลดไขมันและลดน้ำหนักอย่างดีมาก ๆ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลองสลับกันดูนะครับ ไม่ใช้เทคนิคในการฝึกซ้อมหรือว่าทำ cardio นั่นเองครับสิ่งที่ผมแนะนำว่าให้ทำนะครับคือการทำ HIIT นะครับการทำ HIIT นะครับคือความเข้มข้นที่สูงมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้เชือกตีแบบนี้นะครับโดยความเข้มข้นที่สูงมากๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะเป็นในรูปแบบอื่นที่อาจจะใช้ body weight ก็ได้คุณอาจจะทำ circuit training circuit training เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการทำ HIIT ด้วยเช่นกันครับยกตัวอย่างเช่นการ burpee high knee โดดตบหรือว่า jumping jack นะครับและทำติดต่อกันแบบนี้นะครับก็เป็น high intensity ได้เช่นกันครับเหนื่อยเช่นกันครับ คุณไม่ตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักและลดไขมันสำหรับคนที่อยากลดไขมันและลดน้ำหนักนะครับคุณควรตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าอยากที่จะเอวเท่าไหร่หรือน้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับซึ่งการตั้งเป้าหมายนะครับมันทำให้เรามีแรงจูงใจและกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนเลยนะครับว่าคุณเองเนี่ยอยากจะลดไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาเท่าไหร่หรืออยากจะลดกี่กิโลกรัมในระยะเวลาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าคุณจะไม่มีวันสิ้นสุด และคุณเองเนี่ยสุดท้ายก็จะท้อนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือตั้งเป้าหมายก่อนอันดับแรกในการที่คุณเริ่มต้นการลดไขมันหรือลดน้ำหนัก หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายของคุณนะครับผมรับรองว่าคุณเองเนี่ยทำได้แน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าหากคุณทำแปดข้อนี้แล้วนะครับ แล้วคุณยังลดไขมันไม่ได้ อันนี้ก็ต้องกลับไปดูเรื่องอาหารแล้วครับ เพราะอาหารเนี่ยสำคัญที่สุด เคยได้ยินไหมครับว่า sixpack เนี่ยไม่ได้เกิดที่ยิม แต่เกิดที่ครัวของคุณนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยกินแคลอรี่เกินมากกว่าร่างกายที่คุณใช้ หรือใช้น้อยกว่าที่ร่างกายคุณกินเข้าไปเนี่ยคุณเองก็จะน้ำหนักขึ้นไขมันขึ้นนั่นเองครับ หากใครนะครับที่ต้องการลดไขมันลดน้ำหนัก หรืออยากปรับเปลี่ยนรูปร่างนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ fitdesign Prime นะครับ
หากใครที่ต้องการวางแผนโภชนาการและออกแบบตารางออกกำลังกาย สอนท่าออกกำลังกายที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เห็นผลเร็วที่สุดสำหรับทุกคน ทุกๆ คนสามารถเข้ามาปรึกษาและ train กับเราได้ที่ fitdesign Prime ที่นี่มีเทรนเนอร์เฉพาะด้านไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมัน ลดน้ำหนัก ปรับเปลี่ยนรูปร่าง คอร์สเจ้าสาวเจ้าบ่าว train กับ fitdesign Prime ฟรีค่าสมาชิกฟิตเนส หากซื้อคอร์ส train กับเรา ไม่มีค่าแรกเข้า นอกจากนี้ยังมีคลาสส่วนตัวโยคะ คอร์สแอป Get Lean และคลาสอื่นๆอีกตั้งมากมายนะครับ สามารถติดต่อสอบถามคอร์ส train ส่วนตัวและสมาชิกรายเดือน รายปีได้ที่ ไลน์ at fitdesignfitness หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก หก สาม
แล้วเจอกันครับ ผมขอตัวไป cardio ก่อน สู้ๆครับพี่